สวัสดีครับวันนี้กับอีกหนึ่งคลิปนะครับกับ MU-X สองพันยี่สิบ ท็อปขับสี่กับท็อปขับสองนะครับสองลำเลยก็ความแตกต่างที่น้ามาแต่งวันนี้ก็จะมีอยู่สองเวอร์ชันนะครับอีตัวขับสี่กับตัวขับสอง มีอะไรบ้างนะก็เดี๋ยวน้าจะพาชมนะครับว่าตัวนี้ก็คือจริงๆแล้วแหม่รอมานานจริงๆเลยก็ ขอบคุณ เมโทรด้วยนะครับก็มอบรถให้น้าวันนี้นะก็มาถึงปุ๊บไม่ไม่ต้องรอแล้วครับ อันดับแรกเลย จิ๊กซอครับ มันต้องโดนครับจริงๆเลยนี่จิ๊กซอเลยมอนซ่า เอฟ วัน ครับอันดับแรกเลยโดดเด่นอยู่ที่ตัวนี้เลยครับตัวนี้ก่อนละครับตรงอื่นแล้วมาว่ากันสำหรับตัวรุ่นขับสี่ตัวนี้นะครับน้าแต่งอะไรไปบ้างเดี๋ยวเราเดี๋ยวน้าจะพามาชมครับว่าสไตล์การแต่งของน้าคืออะไรบ้างครับ ตัวนี้ครับ คือจริงๆแล้ว วันที่เปิดตัวหรือว่าที่น้าไปดูรถนะครับน้าก็ดูคอลเลกชันของรถแล้วคือซุ้มค่อนข้างที่จะใหญ่มาก ก็นอนคิดมา ประมาณเจ็ดวันแล้วครับว่าเราจะแต่งตัวไหนดีสำหรับขับสี่วันนี้ตัวนี้ครับน้าเลือกใช้ตัวขอบสิบแปดครับ เอ็กซ์ ที ครับ ที อี สามเจ็ด เอ็กซ์ ที ออฟ ศูนย์นะฮะแล้วก็ ยางที่น้าเลือกใช้ก็คือ บี เอฟ ต้อง บี เอฟ เท่านั้นนะครับสเปคยางครับสเปคยางที่น้าเลือกใช้เลยจริงๆแล้ว สองหกห้า หกสิบ สิบแปด เล็กไป ก็บอดี้ซุ้มมันกว้างมากครับน้าเลยเลือกใช้ สองหกห้า หกห้า สิบแปด ครับ เลี้ยวไม่ติดแน่นอนนี่ครับเมื่อกี้ไป test มาแล้วครับวงล้อซุ้มล้อตรงนี้รับรองได้ไม่ติดแน่นอนสเปคล้อนะครับเป็นตัวเก้านิ้วออฟศูนย์ไม่ล้นครับจริงๆแล้วการใส่ ยาง บี เอฟ มันต้องตุยๆแบบนี้ครับถึงจะใช่ครับ อ่าต้องตุยๆแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราใส่ไปแล้วก็คือล้อหุบไปคือไม่ใช่ บี เอฟ แน่นอนครับผมก็เป็นสไตล์ที่น้าชอบคือลำน้าอ่าลำนี้น้าเลือกใช้เลือกแต่งก็คือเป็นตัวนี้สเต็ปแบบนี้นะครับ อ่า มีอะไรบ้างตรงนี้นะฮะตรงนี้คือจบตรงนี้แล้วครับเดี๋ยวเรามาดูท็อปขับสองครับอ่าท็อปขับสอง ท็อปขับสองตัวนี้ก็น่าจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งจุดเก้า อันนี้ก็คือสไตล์บ้านๆฮะสายครอบครัว จริงๆแล้วสเปคโรงงานมาคือล้อค่อนข้างที่จะออฟบวกนะครับสามสิบสามค่อนข้างที่จะมุดเข้าไปอยู่ในซุ้มน้าก็เลยเลือกใช้ อาร์ ที เค ครับดำด้านแล้วก็ยางนิโตะ สี่สองศูนย์ เอส ดี ครับคือสเปคล้อที่เรานะเลือกใช้ก็คือมันจะพอดีกับซุ้มนะพอดีซุ้มตรงนี้เลยนะสเปคโรงงานนะคือมันจะหุบเกินไปเพราะฉะนั้นนะสเต็ป MU-X พวกนี้คือแต่งล้อนิดเดียวครับใส่ยางดีๆก็โอเคแล้วครับ ครับผมก็ สองลำนี้นะครับเดี๋ยวน้าจะเรียกกูรูมากูรูเลยสวัสดีครับพี่ต้อม
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวน้าจะให้พี่ต้อมอบอกเลยครับว่าความโดดเด่นของตัวขับสี่กับตัวนี้ความแตกต่างคืออะไรบ้างครับผมอันนี้รีโมทครับผมเชิญพี่ต้อมเลยครับอ่า
ครับผม โอเคอันนี้จะเป็นรีโมทนะครับได้ครับผมมาเชิญครับสำหรับสองคันนี้นะครับนะก็คันนี้ก็จะเป็น
ครับผม
สามจุดศูนย์ ก็คือ สามพัน
ครับผม
คันนี้ก็จะเป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับก็ทั้งสองรุ่นนี้ก็จะเป็นเกรดก็คือ
ครับผม
Ultimate ก็เป็นตัวท็อปสุดนะครับของทั้งสองรุ่นเลยนะครับแต่ว่าสำหรับความพิเศษตรงนี้ครับนะ
ครับผมครับผม ครับ
ด้านหน้าเราออกแบบมาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับก็คือดีไซน์ไฟหน้าเนี่ยนะครับให้ความสว่างที่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ครับ ครับผม
หลอดเป็น แอล อี ดีนะครับซึ่งเราเรียกว่า
ครับ
Bi Beam แอล อี ดี นะครับ
ครับ
กรณีที่เราวิ่งต่างจังหวัดนะครับทางมืดๆนะครับตัวนี้จะมีการเปิดไฟสูงให้ออโต้ด้วย
อ๋อครับผมครับผมคือถ้าไปในที่มืดๆนี่คือปุ๊บกระดกให้เลย
นะครับผมตัวนี้นะ ครับผม ใช่
อ๋อโอเคครับ
ครับก็มีการปรับให้ใช่
ล้ำสมัยล้ำสมัยครับ
ช่วงล่างมีการปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะก็ฐานล้อใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นนะครับ
ครับ เมื่อกี้เราไปเทสกันมาครับนุ่มมาก
นุ่มมากๆครับ
นุ่มมากครับจริงๆแล้วโจทย์ของคันนี้นะครับไม่แตกต่างกับเอเวอเรสต์เลยครับนุ่มมากครับนะใช้รถเอเวอเรสต์อยู่นะครับคันหนึ่งเสียงนุ่มมากครับไม่มีเสียงเข้าไปอยู่ในเครื่องยนต์เลยนะครับอ่า
ครับผม ใช่ ครับผมการเก็บเสียงก็ได้ดีมากๆเลยนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นนะครับแล้วก็สำหรับช่วงล่างก็นุ่มขึ้นหนึบขึ้นนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม
การตอบสนองก็ได้ดีขึ้น
ครับ
ส่วนระบบความปลอดภัยครับนะ
ครับ
เมื่อกี้เนี่ยเราไปลองกันมาแล้วนะครับเราวันนี้เราแนะนำง่ายๆเลยนะครับส่วนระบบความปลอดภัยเนี่ยตัวนี้
ครับผมครับ ครับ
เราจะมีใส่ระบบ เอ ดี เอ เอส เข้าไป ซึ่งง่ายๆ คือระบบที่เข้าไปช่วยเพิ่มในเรื่องของการขับขี่ที่มันปลอดภัยมากยิ่งขึ้นให้กับผู้ผู้ใช้งาน
ครับ ครับ
เพิ่มจากระบบพื้นฐานเดิมนะครับ
ครับ
ยกตัวอย่างง่ายๆ คือรถคันนี้เนี่ยนะครับ ก็ในขณะที่เราน้าวิ่งตามรถคันหน้าไป
อ่าวิ่งตามข้างหน้าไป
ครับ ครับผมข้างหน้าเบรก
ข้างหน้าเบรก
เราก็เบรกตาม
ครับ
ข้างหน้าหยุด
ครับ
เราก็หยุดตาม
โดยที่เราไม่ต้องเบรก
ถูกต้องครับผม
ล้ำสมัยครับ
ใช่ครับ พอข้างหน้าออกตัว
ครับ
เราก็ออกตัวตามข้างหน้า
ออกตัวอัตโนมัติเลยอ่ะพี่
ถูกต้องครับผม
โอ้โหนี่ครับล้ำจริงครับล้ำล้ำล้ำ
การนี้ก็สามารถตั้งค่าให้ได้ ใช่ครับ แล้วอีกระบบหนึ่งที่ช่วยเรื่องของการขับขี่ที่ระยะทางไกลนะครับแล้วก็ในเรื่องของเพิ่มความปลอดภัย
ครับ ครับ
ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตัวนี้จะมีระบบเตือนครับ
ครับ
มีกล้องด้านหน้าคู่หน้าสองตัว
ครับ
ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์หน้าสี่หลังสี่แล้วก็เรดาร์อีกตัวหนึ่งนะครับ
ครับครับ
สมมุติว่า เขาเรียกว่าข้างหน้าอันตรายนะครับบางทีเราอาจจะมีการเผลอไป
ครับ
เขาจะมีสัญญาณเตือนตึ๊ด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 ให้เราเบรก
ครับ ครับผม
แต่ถ้าเราแต่ถ้าเขาเตือนเราแล้ว
ครับ
แล้วเรายังไม่เบรก
ครับ
เขาจะเบรกให้
โอ้โหนี่ล้ำครับล้ำจริงๆ
นะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเบื้องต้นนะครับสำหรับระบบที่เราใส่เข้ามาให้
ครับ ครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้ MU-X เนี่ยคือราคาเนี่ย ถูกที่สุดในบรรดารถตลาดแล้ว
จริงๆแล้วถ้าเกิดเราเดินทางไกลครับพี่ก็คือใช้ความเร็วเนี่ยคือเมื่อยขาเนี่ยพี่มีมีระบบล็อกความเร็วด้วยไหมครับ
ครับผม ครับ มีครับผม
อ้าวเหรอพี่
ใช่ครับผม
ครับผม
ก็ล็อกความเร็วเนี่ยตั้งแต่นะฮะตั้งแต่ศูนย์นะครับจนถึงหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเราสามารถตั้งค่าได้
ครับ ครับ ครับ
อย่างที่ผมบอกนะไปเมื่อกี้นี้ก็คือมันก็คือคันหน้าขับไงแล้วขับตามคันหน้า
ครับผม
เราสามารถเซตค่าได้
ครับ
นะครับตัวนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยขับขี่แบบสบายขึ้น
ครับ
ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วย
ครับผม
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวที่ยังไงเดี๋ยวผมก็จะพาน้าไปลองรถจริงด้วย
ได้ครับได้ครับ
ยังไม่หมดนะคันนี้
ครับ อ่ามาดูครับอ่า
สตาร์ทนอกรถได้อ่ามาดูมาดูนะครับ สมมุติว่านะครับอันนี้เดี๋ยวผมอ่าโอเคนะครับ
ครับ
สมมุติว่าเราแบบไปเดินไปซื้อของแดดร้อนๆอย่างเงี้ยเราต้องการ
ครับ ครับ
warm เครื่องยนต์แล้วก็ต้องการเปิดแอร์ให้มันเย็นนะครับเพื่อที่เวลาเราขึ้นรถมาเนี่ยนะครับ
ไอ้ผมผมผมลงไปซื้ออ่าอ่าน้ำในเซเว่น
ครับผม
อ่าผมจอดกลางแดดอยู่
ใช่ครับ
เอ๊ะปกติคนเราต้องเข้ามาเปิดรถสตาร์ทถึงจะเย็น
ใช่ ใช่ครับผม
ลำคันคันนี้ล้ำตรงไหนพี่
ก็เดี๋ยวผมลองให้ดูครับนะนะครับตัวนี้เนี่ยก็คือเราสามารถสตาร์ทเครื่องจากนอกรถได้แต่ผมลองนิดนึงนะเดี๋ยวลองนิดนึงครับขออนุญาตนิดนึงนะฮะ
ครับ ครับ
ลองดูครับ
โอ้โหนี่ครับ
ครับผม
ใช้รีโมทสตาร์ทเครื่องได้เลย
ใช่ใช่ครับก็
ล้ำล้ำตรงนี้
ใช่ครับผมและอย่างหนึ่งตอนนี้นะครับตามคำเรียกร้องของลูกค้านะครับ
ครับ
เวลาหยิบของเวลาปิดประตูฝาท้ายตัวนี้ก็สามารถเปิดด้วยรีโมทได้แล้ว
ครับครับ ตัวนี้เหรอครับ
ใช่นะครับ
อ๋อครับก็ใช้รีโมทตัวเดียวเลย
ใช่ครับผม
อย่างนี้อย่างนี้ถ้าเราถ้าเราถ้าเราเฮ้ยไอไอเราเรายังไม่ขึ้นรถเราดับได้ไหมพี่
ได้ครับ
โอ้โหนี่ครับ
นะฮะ ได้สามจุดนะนะ
โจทย์ ครับ
สำหรับการเปิดฝาท้ายหนึ่งเปิดที่รีโมท
ครับ ครับ
สองก็จะมีสวิตช์เปิด
ครับ
นะครับสามเปิดที่ฝาท้าย
อ๋อครับผม
เดี๋ยวผมไปลองกันเดี๋ยวพาไปพาไปลองมานะครับ
อ่าโอเคครับ
ลองดูนะครับ นี่ นี่ครับ นะฮะนี่ครับ
อือหือ
แล้วก็เปิดเร็วด้วยครับไม่ช้าครับนะ นะฮะตัวนี้
ในส่วนจริงๆแล้วเมื่อกี้ผมดูนะครับพี่ในส่วนของ
ครับผม
ในเบาะด้านหลังนะครับการเก็บสัมภาระค่อนข้างที่จะ กว้าง
ใช่แล้วก็เบาะเอนได้นะตอนที่สามเอนได้นั่งได้จริงๆครับตัวนี้เอนได้นะครับแล้วก็พับเรียบด้วยเดี๋ยวผมลองพับไปดูครับ
ครับครับ
นี่ฮะจะพับเรียบนะครับแล้วพับง่ายครับผู้หญิงพับง่ายครับนะ
โอ้โหนี่
ทีนี้บางทีเราเนี่ยหวังดีครับกำลังเก็บของอยู่นะหวังดีครับภรรยาหวังดีนะครับ
ครับ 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 ครับ
ประตูฝาท้ายปิด
ครับ
โดยมองไม่เห็นคนหน้านะครับเดี๋ยวนะลองปิดให้ผมนิดนึงเดี๋ยวนะกดนี่นะ
ครับ ครับ
ผมเก็บของอยู่ครับนะลองเลยครับอ่าปล่อยเลยครับผมปล่อยเลยฮะ
ครับ ครับ
ก็จะมีระบบกันหนีบให้ครับนะลองดูนะ เนี่ยฮะเขาจะหยุดครับนะ
อ๋อเขาจะหยุดเองเลยใช่ไหมครับพี่อ๋อครับ
ใช่ใช่ใช่ บางทีแม่บ้านไม่มองไม่เห็นว่ามีคนด้านหลังไงก็จะมีสามารถปิดเปิดได้นะครับแล้วก็ป้องกันการหนีบด้วยนะครับอ่าแต่ผมลองนิดนึงนะ
ครับครับ ครับผม ครับผม
นิดนะฮะ โอเค นะลองดูครับ แต่ก็ปิดปิดนุ่มด้วยครับ
เอาครับเมื่อกี้เราก็ดูตัวท็อปไปแล้วแล้วคันดำเลยพี่ตัวรองท็อปล่ะครับ
ครับผม คันดำสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการระบบขับเคลื่อนสองล้อ
ครับ
ไม่ต้องการสี่ล้อ
ครับ
ตัวนี้นะครับก็มีเหมือนกันครับนะ
เหมือนกับตัวคันนี้เลยอ่ะเราไปดูกันครับอ่าว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ใช่ มานะครับ ดูภายในครับผมภายในแบบ ดูครับแบบนึงนะฮะอ่าโอเคด้านหน้าครับดูครับดูความหรูหราครับ นี่
อ๋อลักษณะเบาะนี่น่าจะเหมือนกันใช่ไหมพี่
ใช่ใช่คือภายในทุกอย่างเหมือนกันเลยนะครับผมตัวนี้ก็ให้ความหรูหราโทนสีน้ำตาลแนวแบบ
ครับ
luxury นะครับตกแต่งภายในนะครับเดินได้นะครับก็คือต้องบอกว่ารายละเอียดค่อนข้างที่จะดีมากๆครับ
ครับ ครับผม
หน้าจอ เก้า นิ้วเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็น iOS นะครับผม Android นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ขึ้นรถเชื่อมต่อได้เลยครับเปิดบลูทูธก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ทุกอย่างได้หมดเลย
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็มาพร้อมกับ Navigator Function ที่หน้าจอเลยก็เป็นระบบนำทางครับเชื่อมต่อง่ายๆครับผม
ครับผมครับผมครับผม ใครสนใจรีบติดต่อนะครับ ช่องทางของเมโทรนะครับเดี๋ยวเชิญพี่แป๊ะครับ
นี่อ่าเชิญเลยครับพี่
ครับผม
ตรงกลางครับพี่
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
ผมนแปะอีซูซุนะครับ
ครับ
ครับผม
ติดต่อทางเมโทรนะฮะ
ครับผม
ของเรามีอยู่สี่สาขานะครับ
อ่าของพี่แป๊ะที่สาขาไหนครับพี่
ของพี่แป๊ะดูแลอยู่ที่สาขาหัวลำโพงฮะ
ครับผมมีโอเคนะครับเบอร์โทรติดต่อครับพี่
อยู่ตรงสี่แยกวัดดวงแข ศูนย์สองหกหนึ่งหนึ่งแปดหกหนึ่งหนึ่งนะฮะ
ครับผม
กดสองนะครับ
ลูกค้าที่ต้องการจะทดลองขับสัมผัสรถจริงๆนะครับติดต่อเบอร์น้าแป๊ะได้ที่เบอร์อะไรครับ
ศูนย์เก้าเก้านะฮะห้าหนึ่งห้าเก้าสองหกสามหรือ ไลน์ ไอ ดี นะฮะ พี เอ อี หกห้าแปดหกนะครับ
น้าแป๊ะมีช่องทาง Facebook YouTube ไหมครับ
มีครับ
อ่า
เอ่อก็น้าแป๊ะอีซูซุแล้วก็เพจนะฮะแล้วก็สุดที่รักแป๊ะสาสีมรัก
ครับผม
Facebook นะครับ
อืม
ติดตามได้ครับ
ตอนนี้น้าแป๊ะมีช่องทาง YouTube Channel แล้วครับเป็นน้าแป๊ะอีซูซุ
<laughs> อีซูซุครับ
ครับผม
ภาษาไทยใช่ไหมครับ
ภาษาไทยครับ
โอเคเข้าไปติดตามกันได้นะครับผม
บ้านๆเลยครับ เข้าง่ายๆแล้วก็น้าแป๊ะก็อยู่ใน Mu-X Family Club Thailand ด้วยนะครับ
ครับผม อ่า
ครับผมก็วันนี้ก็ขอบคุณทางน้าแปะแล้วก็พี่ต้อมด้วยนะครับ
ครับผม
อ่าครับผม
ก็ขอบคุณนะกมลด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม อ่าครับผมก็วันนี้นะก็จะฝากคลิปตรงนี้ไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวมีเด็ดๆจริงๆนะนะอยากทำสีแดง
ครับ
เดี๋ยวจะมีสีแดงมาให้นะทำ
เดี๋ยวเร็วๆนี้
นะขับสีด้วยนะครับจะเป็นสไตล์ไหนแบบไหนก็อย่าลืมกดสับตะไคร้ให้นะด้วยนะครับตรงนี้นะครับ
สีแดง โทษนะสีแดงก็แจ่มเลยนะฮะ <laughs> ต้องติดตามนะครับต้องติดตาม
ครับผม ครับ ครับผมติดตามกันนะครับครับวันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ